สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเดียนะคะ วันนี้เนี่ยเดียมากับสไตล์การแต่งตัวไปมหาลัยทั้งหมด ห้า แบบ ห้า สไตล์นะคะ มีตั้งแต่เรียบร้อยใสๆน่ารักสดใสไปจนถึงแซ่บๆเลยเผื่อทุกคนนะคะจะได้เป็นไอเดียในการแต่งตัวไปมหาลัยกันเนาะโดยเรานะคะจะ match ชุดนักศึกษาเนี่ยให้เข้ากับสีลิปทั้งหมด ห้า สีจากแบรนด์ sasi ซึ่งเป็นแบรนด์น้องสาวของศรีจันทร์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในแต่ละลุคเนี่ยมันจะ match ได้กับสีลิปแบบไหน โดยสีแรกนะคะจะชื่อสีว่า innocent pink สีนี้เนี่ยจะเป็นชมพูตุ่นๆนูนๆน้ำตาลนะคะ สีนี้นะให้ลุคที่ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ ถ้าไปเรียนถ้าไปทำงานได้หมดเลยดูไม่แบบจัดจ้านจนเกินไป แต่ก็ยังดูมีความน่ารักสดใสอยู่นะ แล้วก็ลุคแรกลุคนี้นะคะ เราจะ match กับเสื้อตัวใหญ่ๆนะคะ เป็นเสื้อนักศึกษาตัวใหญ่หน่อย แล้วก็ใส่กับกระโปรงยาวๆนะคะ ยาวกว่าเข่าสักประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดข้อเข่านะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบสบายๆ เพิ่มความน่ารักสดใสนะคะ ใส่สีขาวก็เรียบๆน่ารักดีเนาะ สะพายกับกระเป๋าลายลูกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งหน้าโทนประมาณนี้ แล้วก็ใช้สีลิป innocent pink นั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นสี darling rose นะคะ แล้วก็ลุคต่อไปเนี่ยก็จะเป็นลุคหวานๆแบบคุณหนูน่ารักเลยอะ่ะ สีนี้นะคะจะเป็นสีชมพูแบบกุหลาบทาแล้วแบบว่าดูหวานดูแบบสดใสนะคะ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุคแบบดูคุณหนูค่ะเรียบร้อยแต่ก็ยังดูน่ารักสดใสอยู่นะคะ ใส่กับรองเท้าคัชชูสีเรียบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็สะพายกระเป๋าแบบสะพายข้างอย่างนี้ นี่แล้วก็ใส่เสื้อขนาดพอดีตัวนะคะ แมทช์กับกระโปรงที่แบบว่าประมาณเข่าเนาะเป็นกระโปรงพลีทแล้วก็มัดผมแบบรวบอย่างนี้ก็จะให้ลุคแบบยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย ต่อไปนะคะลุคนี้เป็นลุคที่แบบน่ารักสดใสมากๆ match กับสีลิปนะคะ สีพีชตัวนี้เลย ทาแก้มทาปากได้หมดเลยนะคะ สีนี้เนี่ยเป็นสีแบบพีชเนาะชื่อสีว่า pretty peach นะคะ เป็นสีโทนส้ม ก็ในลุคนี้นะคะ ก็จะแบบดูน่ารักสดใสนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มัดผมเปียแกะสองข้างกับกระเป๋าผ้านะคะ สีสันสดใสใส่กับรองเท้าผ้าใบนะคะ แล้วก็ใส่กับเสื้อขนาดพอดีตัว แล้วก็ใส่กับกระโปรงพีทแบบสั้นๆหน่อยนะคะ ขนาดที่แนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก นิ้วนะคะ แล้วแต่ความสูงของแต่ละคนเนาะเลยลุคนี้เนี่ยน่ารักสดใสมากๆ แต่ว่าเวลาลุกนั่งอาจจะต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ากระโปรงมันค่อนข้างจะสั้นเลยนะ แต่ว่าใส่แล้วดูขายาวสวยมากๆเลย ลุคนี้เนี่ยจะดูแซ่บๆขึ้นมานิดนึงนะ อันนี้นะคะ match กับสีลิปชื่อว่า Summer Terracotta นะ เป็นสีส้มตุ่นๆน้ำตาลคือสวยมากๆเลย สีผิวไหนก็ทารอดนะคะ แล้วก็ลุคนี้เนี่ยให้ลุคสดใสแอบดูเซ็กซี่เบาๆนะคะ match กับเสื้อนักศึกษาตัวใหญ่ๆ แล้วก็กระโปรงแบบสั้นๆหน่อยนะคะ เป็นกระโปรงทรง เอ แล้วก็สะพายกับกระเป๋าเป้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สะพายแบบด้านข้างเนาะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบนะคะ หรือจะใส่กับคัชชูก็ได้น่ารักเหมือนกันเลย ลุคนี้เนี่ยเราก็จะแบบเน้นความสดใส แล้วก็ดูเปรี้ยวซ่าดูแบบเป็นสาวแบบซนๆนิดนึง ต่อไปนะคะลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่ดูเรียบร้อย แต่ก็แอบมีความเซ็กซี่เบาๆนะคะ ลุคนี้เนี่ยเราจะใช้ลิปสติกสีนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นสีแบบโทนแดงๆ ดูแบบถ้าทาแบบ ombre ก็ดูแบบว่าเกาหลีมากๆเลย หรือจะทาเต็มปากก็แซ่บมากๆเลยนะคะ ก็ลุคนี้เนี่ยเราจะใส่เสื้อนักศึกษาขนาดพอดีตัวนะคะ แล้วก็ใส่กับกระโปรงทรง เอ แบบยาวๆ แล้วก็ผ่าด้านหน้า ก็จะดูแบบเปรี้ยวแซ่บนิดนึงนะคะ ก็ยังไงวันนี้เดียไปแล้วนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็เป็นไอเดียในการแต่งตัวไปมหาลัยกันนะคะ ขอให้สนุกกับการแต่งตัวไปมหาลัย แต่ก็อย่าลืมกฎระเบียบของมหาลัยในการแต่งตัวให้ถูกต้องตามกฎระเบียบด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เดียไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย